ຄືບໍ່ເອົາໝູນີ້ໄປນຳ?
ບໍ່ ມັນບໍ່ໄປ.
ຂຶ້ນຮັບແນ່ ຕູ້ ຂຶ້ນມາ ນັ້ນກໍຕູ້ ໄປຮັບເທິງພຸ້ນ ບໍ່ພີບໍ່ຢາກໄປ.
ເອົາຜູ້ແຮງແລ້ວໄປ.
ໄປຢູ່ນີ້
ໄປແຮງແທ້ເດ້ ຜູ້ວ່າໂຈມບໍ່ໄດ້.
ເອົາລາວໄປນຳຕິໝໍນະ.
ມັນບໍ່ໄປ ວ່າຊິໄປຢູ່ບ້ານ.
ລາວມີບັດບໍ່?
ບໍ່ ບໍ່ມີ ເຮັດເອົາ.
ໃສ່ເອົາລົງໂລດ ເບິ່ງ ໃສ່ໃຫ້ເບິ່ງ.
ຄືແໜ້ນແທ້ ມັນໃໝ່ເນາະ ມັນໃໝ່.
ເອົາສາດຂຶ້ນໄປປູ ເອົາເສື່ອໃຫ້ລາວບໍ່? ເອົາເສື່ອໃຫ້ລາວບໍ່? ຂຶ້ນໄປໂລດ ຂຶ້ນໄປເທິງໂລດ ຍ່ວງຂຶ້ນໄປໂລດ ຍ່ວງຂຶ້ນໄປປູຜູ້ ໄປປູຈົນສຸດຜູ້.
ເອົາຜ້າຕັ້ງ
ພາເອົາຂຶ້ນກວ່ານັ້ນນະ.
ເອົາຂຶ້ນ ເອົາເສື່ອປູກ່ອນ.
ຢ່າພາເອົາຂຶ້ນ ເອົາເສື່ອຂຶ້ນກ່ອນ. ເອີ ພັບເຂົ້າ
ພັບນີ້ ຜູ້ພັບນີ້
ບໍ່ພັບກະຜູ້ປູເຂົ້າທາງໃນໃຫ້ມັນສຸດໂລດ.
ທາງໃດ ທາງເໜືອ ທາງ
ທາງໃດກໍຍາວ
ເປັນຫຍັງຄະ?
ພັບ ພັບ ພັບ
ພັບ ພັບທັງໝົດເດ້ ພັບທັງໝົດພຸ້ນ.
ນາບອກໃຫ້ນາງນະຂຶ້ນໄປເທິງ ຂຶ້ນໄປແປງຢູ່ເທິງພຸ້ນ ຂຶ້ນໂລດ ຍ່ວງຂຶ້ນໂລດນະ ຂາຍາວໆນະ ໃຫ້ມີປະໂຫຍດໂລດນະ. ເອີ ເກີບກໍບໍ່ປົດ ມັນກໍຢຽບເສື່ອລາວຄືເກົ່າແລ້ວ.
ດຶງຫົວສາດນະ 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 ພຸ້ນ ຫົວສາດນະ ອັນນີ້ ອັນນີ້ລົດບໍ່ອັດນີ້
ໄດ້ຢູ່ດອກ ພັບເຂົ້າສາດ
ຄືມັນຫຽງອັນນີ້
ເອົາດຶງຂຶ້ນ
ດຶງຂຶ້ນໄດ້ ພັບໄວ້ ພັບໜຶ່ງມາ.
ເອີ ເຫັນໝໍນະ
ດຶງສາດນຳນີ້ ນີ້ສາດນີ້
ນີ້ຢ່າມັນອອກ
ພັບເຂົ້າກໍໄດ້ ສາດບໍ່ເປັນຫຍັງດອກ. ອ້າວ
ຂຶ້ນເຄື່ອງນະ ຂຶ້ນໄວ້ຂ້າງໆ
ເຄື່ອງກໍເອົາໄວ້ທາງຂ້າງ ເຄື່ອງກໍໄດ້ ສອງຂ້າງນີ້.
ເອົາ
ປູກະແປ້ນ
ຂ້າງຂ້າງໃນກໍໄດ້ລຸງຜູ້ ຂ້າງຂ້າງໃນ ຫຼືວ່າຂ້າງນີ້ກໍໄດ້. ຢາກປຽກໄດ້ ໄປຊື້ນ້ຳ ຄືມີຂອງມີຫຍັງເອົາໄປຫຍັງ ເອີ
ປູໃຫ້ປຸ້ຍ.
ກິນກະປູແລ້ວກໍ ໂອ້ຍ
ຢາກກິນກະປູຍາມພຸ້ນ ຍາມຢາກກິນກະປູ.
ລາວຂຶ້ນບໍ່ບັດນີ້?
ເອີ ເອົາລາວມາຂຶ້ນ.
ມາ ມາ.
สบายดีเด้อทุกคนเด้อ นี่ก็เป็นอีกเคสหนึ่งทีมตาดูตนเนี่ย เราเจ็บโซ่ได้ เราสิพาเราไปห้องหมออยู่มุกดาหารทุกคน เพราะว่าเราเป็นคนไทยเด้อพี่น้องเด้อ เราเป็นคนไทยได้แม่ป้า เราย่างบ่ได้เลยบ่น่ะ เออ ขาลอย คือบ่เอาหมอนี่ไปนำ
มันบ่ไป
ขึ้นฮับแน่ ตู้ขึ้นมา นั่นครับ ตู้ ขึ้นฮับเทิงผู้ นั่งไว้ก่อน ขึ้นฮับเทิงไว้ แค่หมอปีไป หมอปีบ่อยากไป
หมอปีนะบอก
เอาผู้แห้งแล้วไป
เออ
ไปอยู่นี่
ปีแห้งแท้เด้ ผู้ว่าโจมบ่ได้
เอาแล้วไปนำติหมอนะ
มันบ่ไปว่าสิไปอยู่บ้าน บ่ บ่มี เฮ็ดเอาบัตรขาว
เรามีบัตรบ่
เฮ็ดเอาไป
เฮ็ดบัตรขาวถือสำมะโนครัวไป
ไป ลูกปีผู้ก็ได้นะ
เอ้า ไปยังหลายแล้ว ไปอุ้มลาวนี่แล้ว ไผสิอุ้มลาวซะ
เออ ไปฮอดพุ้นน่ะสบายอยู่ แต่นั่นนี่
ลูกหลานแล้วอุ้ม ไผสิอุ้มแม่เฒ่า คำบ่แม่นลูกหลาน
ไปขึ้นมา
เอาขึ้นมา มันบ่มีผู้อุ้มแล้วช่อยกันเลยนะ
ขึ้น อีพ่อกะ พ่อก็ขึ้นนี่แล้ว เจ้าจะไปไส เจ้าก็นั่งอยู่นอกนำกันแล้วนี่แล้ว
เอ้า เขานั่งอยู่กู
โซ่มากินเนี่ยดิ
เออ บัดแล้วโทมนะจับได้ผู้
คันจ้องได้ถือไปนำแน่ หามันแดดมันหยังนั่น
เอามาจ้ะ
จ้อง แจ้งผ้าห่มนะ เอาออกตารางแล้วนะ บ่ได้ บ่ได้ผ้าห่มปก
ถ้ามาเราอยากเทิงกะเทิงได้ เอาหมอนฮอง เราบัดลาเราอยากเทิงหั้นนะ ให้เราอิงเลย อิงอันนั้นเลย
เทิงบ่ได้แล้วบ่เต้นหรอวะ
มันบ่เต้นเรารถอันนี้
โอ้ย กระบะกะเปื้อนแน่ลงเลย เฮา เฮาเอาห้ำไปส่งเขาแน่ เมื่อวานนี่ก็ไปซื้อน้ำ
มันนิ่มอยู่
นิ่มอยู่แล้วว่ามีแนวซออยู่
มันนิ่มอยู่หรอก
บ่ รถอันนี้มันบ่ปานใดดอก บ่คือรถไถดอก หมอนั่นไปบ่
บ่คือรถ
ไป ไปแต่หมอนี่
ไปแต่อีผู้ก็พอตู้นะ
ไปแต่ก็อยาก
ไป ผู้ได้ดอก ไปฮอดพุ่น สบายฮอดพุ่นเลย
คันหมอเขาโจมบ่
ไปพุ่นกะมาลัดกะให้ โจมลงน้ำหาอยู่ น่าเตะพุ่นแล้วมาลัดอยู่
ล่อเขามา เตะอีปุ้ย
เบิ่ง เบิ่งสิพับให้ ขึ้น เจ้าขึ้น
เตะอีปุ้ย
เออ เจ้าก็นั่งแล้ว เจ้าสิไปนั่งข้างหน้า ฉันบอกว่าสิเบิ่งตู้ของเก่านะ เออ เนาะ เราไปใหม่
ไปสิเบิ่งเมียเพิ่นติ เกือบเจ้าก็ปลดออกก่อนเลยลุงมาเจ้าขึ้นนะ
บัดนี้พูดโจมคนเดียว
เออไว้แล้วฉากงานกดออกแล้วก็ นั่ง
เจ้าก็นั่งข้างๆเราอันนี้ นี่
นั่งข้าง แล้ว ข้างนั่นข้าง นี่
กูว่าให้ไปบัด
โอ้ยห้อง หา บ่
นี่เจ้านั่งวงตีนแล้วนี่ก็ได้ บัตรเตรียมเบิดหรือว่าบัตรนะ นั่งลุ่มๆได้ลุง
เออนั่งร่มเนี่ย
รถแล่นไว้เจ้าตก ได้
ชิกเวียงไปได้บ่ตีนเนาะยันว่า
คิดเรียกผู้ใจนั่ง ลง ลูก
อีกได้แม่แล้วนั่งแล้วอย่างนั่งคนละภาคมาพูดนั่งสูดเชื่ออีก
เจ้าก็ยับมาพี่ ล่ะ
ไปพูดชิกไปพูด
เออ เอา
กระตามาทั้งนี้เฉพาะมา
เอาไว้เบื้องเดียวกับตาน่ะ
เอามาเบื้องนี่
บ่ได้ลืมเอกสารมันยังบ่
อ่า จักแล้ว อยู่ น้ำพันแหละ
แต่ไม่ได้เตรียมมันเราพูด
อย่าลืมนะ
อยู่น้ำหันแดดเพื่อได้ ฮีดเบิ้ง เฮ้ย
คำลืมแต่ก็ไม่ คือเก่าดิ
ไปฮอดด่านไปข้ามบ่ได้เด้
ฮีดเบิ้งเฮ้ยมีบ่ได้บ่ผู้เอาใช่ เฮ้ย
เช็คเบิ่งเด้อยันว่าลืม
ลืม บ่ได้อีกชาอยู่ได้ดิ เบิ่งพ่อเบิ่ง
เดี๋ยวรอ พวกที่เห็ดบัดขาวนี่
ให้เห็นบัตรขาวนี่บ่
ผู้ นะ บ่มี ตู้กับวัดขาว
นี่สอง เราน่ะสปอร์ตเราน่ะ เราน่ะสปอร์ต เออสองคน ผู้
เจ้ากับบัตรขาวบ่ แน่บ่แล้วแหละเนาะบัดนี้เนาะ
เนี่ยไป
หมดบ่เออ
ไปบาดนี้ หลอกแล้วหลอกแล้วมิแต่เจ้าจะมาง่ายอันนี้เลย
ล็อกข้างแล้วบ่
เจ้าจะจับก็ได้อันเงืองๆนี่มัน กลัวลงมา ติวะ เออ
บ่นั่นดอก ขนาดว่าเขางัด เพื่อสิออกยังบ่ออก ไปบัดนี้ กราบทักทายสบายดีเด้อทุกคนเด้อ <coughs> สบายดีพี่น้อง FC ทุกท่านเด้อ บ่ว่าสิอยู่อันภายในประเทศและก็ต่างประเทศ โดยเฉพาะกับพี่น้องฝั่งไทยเด้อพี่น้อง มื้อนี้ ตุสิทธิ์กำลังสิเดินทางไปมุกดาหาร ไปโรงพยาบาลเนาะ พี่น้อง ไปโรงพยาบาลมุกดาหาร กำลังออกเดินทางเด้อทุกคนเด้อ พาอันยายอันนี้เรา ไปมุกดาหารพี่น้องเอ้ย ที่ตุสิทธิ์เอาขึ้นรถนี่เพิ่นเป็นคนไทยเด้อพี่น้อง เพิ่นเป็นคนไทยเด้อ โมนี่โมนี่
เออ บ่ายอยู่เนาะ มันนอนบ่ ไอ้รับไป เอ้รับ
โมนี่ เอา พี่น้องเอ้ยเนาะ ก็ ລາວເປັນຄົນໄທ ໄທ 100% ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ລາວນະເປັນຄົນໄທ ບັດໄທເລີຍ ມີຄົນມຸກດາຫານບໍ່ ຄົນນີ້ ຕຸສິດກະຮູ້ບໍ່ຄັກ ຄົນຈັງຫວັດ ອັນຄົນຢູ່ ຈັກຢູ່ອຳເພີຫຍັງ ແຕ່ວ່າຢູ່ມຸກດາຫານ. ລາວມາສ້າງຄອບຄົວ ມາໄດ້ລູກໄດ້ຜົວຢູ່ພີ້ ໂອ້ຍ ແຕ່ເຫິງນະ ລູກຈົນເປັນ ລູກຈົນເຖົ້າແລ້ວ ລູກລາວນະ ລູກລາວແຫຼະ ອັນຜູ້ຍິງສອງຄົນກີ້ນີ້ ອັນຜູ້ຂຶ້ນລົດນຳນະຫຼານ ແລ້ວກໍຜົວອັນນະ ຜົວນີ້ພັດເປັນພີ່ນ້ອງທາງພໍ່ເຖົ້າ ພີ່ນ້ອງທາງພໍ່ເຖົ້າຂອງຕຸສິດ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ເປັນລູກເອື້ອຍລູກນ້ອງກັນບໍ່ ຫຼືວ່າແນວໃດ ແຕ່ວ່າໄລ່ເຊື້ອເຖິງກັນນັ້ນແຫຼະ. ມີວຽກມີງານກໍຊ່ອຍກັນ. ຈັກລາວເປັນພະຍາດອີ່ຫຍັງພີ່ນ້ອງ ອຳມະພາດບໍ່ ຫຼືອຳມະພຶກ ແບບຍ່າງບໍ່ໄດ້ເລີຍ ຍ່າງບໍ່ໄດ້ ທຸກຄົນເອີຍເນາະ ຍ່າງບໍ່ໄດ້ ຍ່າງບໍ່ໄດ້ເລີຍນະ ທ່ອນລ່າງບໍ່ ທັງລຸ່ມມັນນະ ຍ່າງບໍ່ໄດ້ ຂາແອວລົງໄປນີ້ຄືໃຊ້ງານບໍ່ໄດ້ບໍ່ ແຕ່ວ່າກັບລາວກະຮັກສາ ລາວປົວຊ້າໂພດ ລາວເປັນແຕ່ທຳອິດລາວບໍ່ໄປ ລາວບໍ່ໄປມຸກ ຄັນຊິແມ່ນນະ ເພາະວ່າລາວຂ້າມໄປພຸ້ນເລີຍ ລາວກໍຮັກສາຟຣີໄດ໋ພີ່ນ້ອງ ທຸກຄົນເອີຍເນາະ ລາວຂ້າມໄປໄທ ລາວກໍຮັກສາຟຣີໄດ໋ ປິ່ນປົວຟຣີຫັ້ນແຫຼະ ລາວເປັນຄົນໄທເດ້. ນີ້ຕຸສິດກະຊິພຸ້ນແຫຼະ ອັນ ເດີນທາງເຂົ້າໂຮງໝໍ ໂຮງພະຍາບານມຸກດາຫານເນາະ ຂອງລັດນັ້ນແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ. ອັນໃດ ປະຖິ້ມກັນບໍ່ໄດ້ແຫຼະ ໄອ້ນ້ອງເນາະ ເຖິງຊິວ່າເປັນພີ່ນ້ອງຫ່າງໆ ເຮົາກະ <coughs> ຊ່ອຍກັນ ຊ່ອຍກັນຍາມນີ້ແຫຼະທຸກຄົນ ເຈັບເປັນ ຂະໜາດວ່າປຽບທຽບວ່ານ້ອງມະນາວເນາະ ລາວເປັນຄົນອື່ນ ເຮົາກໍຍັງຊ່ອຍຫັ້ນນະ ອັນນີ້ພີ່ນ້ອງຕົວເອງເນາະ ກໍບໍ່ໄດ້ເອົາຄ່າຫຍັງນຳເລີຍໄດ໋ນີ້ນະ ນ້ຳມັນເຕີມເອງອີກເນາະ ບໍ່ໄດ້ວ່າຫຍັງ ນີ້ຄືເຮົາຊ່ອຍກັນພີ່ນ້ອງເອີຍ. ແຕ່ເພິ່ນມີເລືອດເນື້ອເຊື້ອໄຂນີ້ ຄົນໄທເລີຍເດີ ຄົນໄທ 100% ລ້ານເປີເຊັນເລີຍ ຍາຍນີ້ນະ. ຈັກລາວຢູ່ອັນອຳເພີຫຍັງນໍ ລາວເຄີຍເວົ້າສູ່ຟັງຢູ່ນະ ອຳເພີໄປສັງເດ້ພີ່ນ້ອງ.
ອັນທີ່ເປັນທາງລົງໄປກຸງເທບນະ ອຳເພີເມືອງຕອນນັ້ນ ແຕ່ວ່າຢູ່ຈັງຫວັດມຸກດາຫານ ແຕ່ວ່າທາງມັນເປັນທາງອອກໄປໃສ່ກຸງເທບ. ຫົນທາງກໍຍາກທຸກຄົນເອີຍ ຈະເປັນກໍໄປຍາກມາຍາກ ຈະເປັນກໍໄດ້ ຊ່ວຍຊິເດີນທາງ ບໍ່ແມ່ນງ່າຍອີກ. ລົດກໍເປື້ອນ ລົດກໍໄດ້ ລົດນະມີແຕ່ຂີ້ດິນ. ແນວທາງແດງເນາະ ຢາກໃຫ້ທາງຄອນກຣີດຮອດເສັ້ນທາງໃຫຍ່ ໂອ້ຍ ຄືຊິສະດວກສະບາຍໃນບ້ານໂຄກນີ້ທຸກຄົນ ສະດວກສະບາຍແລ້ວກໍຊິຈະເລີນຂຶ້ນຫຼາຍກວ່ານີ້ເດ້ ເພາະວ່າບຸນສິນກິນທານກໍແຂກຄົນມາແຕ່ນອກ ເຂົາກໍຢາກມາທ່ຽວມາຫຼິ້ນເດ້ ເພາະວ່າມັນທາງດີເດ້ ມັນກໍໄປງ່າຍມາງ່າຍ. ຄືໝູ່ຕຸສິດນີ້ ໂອ້ຍ ມີແຕ່ຜູ້ຢາກມາຫຼິ້ນນຳເດ້ ແຕ່ວ່າມັນມາຍາກທຸກຄົນເດ້ ຫົນທາງນະ ໄປຍາກມາຍາກ. ເພື່ອຊິຮອດນີ້ກັນ ເພື່ອຊີວິດຮອດທາງໃຫຍ່ນີ້ ທາງເລກທີ 13 ນີ້ກໍບໍ່ແມ່ນເກືອບ 20 ນາທີພຸ້ນບໍ່ທຸກຄົນເອີຍ. ຂີ່ໄດ້ແຕ່ບໍ່ຮອດ 20 ສ່ຳໃດນີ້ ເຫັນບໍ່? ບໍ່ໄດ້ຮອດ 20 ເດ້ 10 ປະມານ 10 ນະ ເຫັນບໍ່ທຸກຄົນ? ຄວາມໄວນະ ໄດ້ແຕ່ 10 ບໍ່ຮອດ 20 ພໍໄດ້ຕູດໄປ. ໄປຍາກມາຍາກ. ເຂົ້າເຊົ້າກໍຍັງບໍ່ໄດ້ກິນເລີຍ ຊິໄດ້ໄປກິນເຂົ້າ <coughs> ທ່ຽງ ຊິໄປກິນເຂົ້າເຊົ້າເປັນເຂົ້າທ່ຽງຢູ່ພຸ້ນແຫຼະ ຢູ່ອັນໂຮງໝໍພຸ້ນແຫຼະນີ້ ເບິ່ງນີ້. ຊິເປັນແນວໃດເນາະ ເອີຍ.
ຢູ່ບ້ານນອກບ້ານນາເຮົາຍາກຊ້ຳພີ່ນ້ອງເອີຍ ໄກບາບ ທາງໜ້າກໍລົດເດັກນ້ອຍນັກຮຽນເດ້ ເຈັບໂຊ ຄັນບໍ່ມີນີ້ກໍໄປໂຮງໝໍບໍ່ທັນກໍຕາຍພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເປັນແນວໃດ? ນີ້ລົດນັກຮຽນໄດ໋ນີ້ ທາງໜ້ານີ້ ເຫັນບໍ່? ລົດນັກຮຽນໄດ໋. ຫ້ອຍທ້າຍຢູ່. ມື້ນັ້ນລົດພໍ່ຕຸສິດຄາຢູ່ນີ້ແຫຼະນີ້ ຄຸ້ງລົດອັນນີ້ເນາະ ມັນເຕ້ຍ ລົດນັກຮຽນນີ້ມັນເປັນລຸ້ນຕ່ຳເດ້ ຄຸ້ງແລ້ວເຈົ້າ. ລົດຕຸສິດນີ້ບໍ່ເປັນຫຍັງ ສະບາຍຊ່ຳນີ້ ຈິບໆ. ແດດກະສ່ອງຕາ. ໂອເຄທຸກຄົນເນາະ ດຽວຕຸສິດກະຊິໄດ້ຂໍ <coughs> ຢຸດກ້ອງໄວ້ສ່ຳນີ້ສາກ່ອນ ເພາະວ່າຊິເດີນທາງຂັບລົດກ່ອນເດີພີ່ນ້ອງເດີ. ກະໄປພຸ້ນແຫຼະ ພົບພໍ້ກັນຢູ່ມຸກດາຫານ ເຂົ້າມຸກດາຫານເນາະ ຈັ່ງເຈີກັນອີກ. ກະຝາກທຸກຄົນເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້ເດີທຸກຄົນເດີ ຄອມເມັນມານີ້ ພີ່ນ້ອງຊາວໄທ. ອັນນີ້ກະຕຸສິດກະຊິນຳໂຕພີ່ນ້ອງຊາວໄທກັບໄປປິ່ນປົວຢູ່ມຸກດາຫານເດີພີ່ນ້ອງເດີເນາະ. ເອົາ ຂໍຢຸດກ້ອງໄວ້ກ່ອນເດີພີ່ນ້ອງເດີ. ລົດບໍ່ມີຮົ່ມ ຜູ້ໜຶ່ງຂຶ້ນເທິງ ຜູ້ໜຶ່ງລຸງມີບໍ່ຊິຂຶ້ນເທິງ?
ໄດ້. ເອົາ ຂ້ອຍຊິຈັບລົດ ອີພໍ່ກໍ
ໂຈມແອວແລ້ວນະຂຶ້ນ. ຮ້ອນແຫຼະ ລົດໝູນບໍ່ມີບ່ອນຈອດ.
ເອົາໄວ້ຂ້າງກວ້າງ.
ເປັນໃດໝໍເພິ່ນວ່າແນວໃດ?
ໝໍເພິ່ນນັດເດືອນທັນວາບັດນີ້ນະ.
12 ບາດນີ້.
22 ທັນວາ.
ເດືອນ 12 ແລ້ວຫວາ?
ແມ່ນ.
ທັນວາ.
ເລື້ອຍໆ ມຶງຊິໄດ້ວ່າ
ເອົາຂຶ້ນແນ່ຜ້າຫົ່ມລາວນະ ເອົາຂາລາວທົບເຂົ້າບາດນີ້.
ເອົາມຶງໄປຈັບເລີຍ ເອົາອັນນີ້ຂຶ້ນກ່ອນ.
ພີ່ເອົາມາໄວ້ຂ້າງພີ່ ອັນນີ້ໃຫ້ລຸງມີນັ່ງຫັ້ນເດ້ ໄວ້ຂ້າງພີ່ກະເປົາເຄື່ອງລາວນະ. ເມືອເລີຍບໍ່? ເມືອເລີຍບໍ່?
ຮະ?
ເມືອເລີຍແລ້ວຫວາ?
ເມືອເລີຍ ເມືອເລີຍ.
ເບິ່ງຊິອັດໃຫ້ໃໝ່ ແກະແລ້ວບໍ່? ໄປ ເພິ່ນຖ້າທາງຫຼັງເຮົາ ເມືອເລີຍ ເມືອກໍເດີບັດນີ້ເດີ. ສະຫວັດດີຄັບ.
ຢາຕາມໝໍສັ່ງເດີ ເຊົາໄວໆ.
ໄດ້ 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 ໄດ້. ອ່ະ ທຸກຄົນເລີຍເນາະ ສະບາຍດີ. ຕັດພາບມາກະຮອດເລີຍ ຮອດລາວແລ້ວມາບັດນີ້.
ໂອ້ ປວດແຂ້ງ ປວດແຂ້ງ
ພໍດີ ຮອດເວລາ ກະເວລາກະປະມານ 2 ໂມງ 3 ໂມງ 2 ໂມງ ຫຼືວ່າ 14 ໂມງ ຄົນເລີຍ. ທ່ານໝໍເພິ່ນກໍບໍ່ໄດ້ໃຫ້ນອນເນາະ ເພິ່ນໃຫ້ໄປເອົາຢາ.
ເອົາຄົນເຄື່ອງຊົ່ວ.
ເພິ່ນໃຫ້ເອົາຢາມາກິນຢູ່ເຮືອນ ແຕ່ເພິ່ນໄປເບິ່ງອາການ ໄດ້ຢາມາບັກຫຼາຍໆເນາະ.
ໂອ້ຍ ຜູ້ທີ່ຖົງບັກໃຫຍ່ ຖົງຢາບັກໃຫຍ່ເລີຍ.
ຊິໃຫ້ລູກຫຼານ ແຕ່ວ່າແດດຢູ່ເຮືອນຢູ່ບໍ່?
ມາ ມາຊູ ມາຊູ.
ຈັກຊິເຈົ້າກິນຢູ່ບໍ່ເຂົ້າບໍ່?
ໂອ້ຍ ກິນໃນໂຮງໝໍຫັ້ນນະ.
ພາລາວມາແຕ່ໂຮງໝໍ.
ຍົກລົງສາກ່ອນ ໂອ້ ຍົກລົງກ່ອນ ຍົກລົງສາກ່ອນ.
ຍົກລົງນະແມ່ ໄດ້ລະແດດນະ.
ໝໍຜູ້ຊາຍອັນນີ້.
ຍົກໃຫ້ບໍ່ຄິດໄປ
ບໍ່ ບໍ່ ເອົາໄວ້ກິນໂລດ.
ບໍ່ໄດ້.
ແມ່ນຫຍັງຫັ້ນນະ?
ກ່ອຍເດ້ ໄປໜຶ້ງໄປນັ້ນ.
ເອົາໄວ້ກະບະລົດຫັ້ນແຫຼະ ໄປໂລດ. ໃຊ້ໝໍຜູ້ຊາຍເດ້.
ທຸກປີເດ້ ຂຶ້ນ ຂຶ້ນ ຂຶ້ນ.
ຄືບໍ່ໃຫ້ອັນຖ້າອຸ້ມລາວ ຮູ້ຢູ່ວ່າລາວຊິມາຢູ່ກະ ຍັງພາກັນໄປໄຮ່ໄປນາຢູ່.
ຕູ້ມາສະກ່ອນ
ຮະ?
ຕູ້ມາສະກ່ອນ. ເອົາຕູ້ຂຶ້ນ ຂຶ້ນເທິງ ມຶງ
ຮຽກວ່າຖ້າອຸ້ມເອົາລາວ.
ມຶງຂຶ້ນເທິງ.
ອຸ້ມສາມຄົນ ອຸ້ມລາວແພ້ຢູ່ດອກ.
ແຂ້ງນີ້ຂຶ້ນເທິງພຸ້ນ ໄປຕູ້.
ເອົາຈັບແຂ້ງ.
ຕູ້ທັງເຊື່ອມາ ຕູ້ວ່າທັງເຊື່ອ.
ຕູ້ເຊື່ອມາກໍໄດ້.
ຈັບບໍ່ໄດ້ ແລ້ວມັນກໍໄປ.
ອ້າວ ໂອ້ ໂອ້ ລະວັງເດ້ ລະວັງເດ້ ລະວັງຫົວລາວ. ຈັບແຮງໆແດ່ ຈັບແຂງໆເດີ ບໍ່ຕ້ອງຢ້ານລາວເຈັບດອກ. ຄຶງລາວຄັກໆໂລດ.
ໄປຫ້ອງເນາະ.
ມາ ຕູ້ທັງເຊື່ອນະ.
ອຸ້ມມາແລ້ວນະແມ່ ໜາຈົບເຈືອໄດ້ລາວຕົກໄດ້.
ຕົກເລີຍ.
ໂອ້ຍ ຂີ້ອອກເລີຍໄດ້ບໍ່ປ່ຽວ?
ໂຈມມາແລ້ວລູກ ໂຈມເອົາຂີ້ແຫ່ແລ້ວນັ້ນ.
ຈັບບໍ່ໄດ້.
ຈັບຊິພວກເອົາ ກັບຄົນລະເບື້ອງ ຈັບພວກ.
ໂອ້ຍ ຈັບເລີຍ ຊິໄປເປັນ.
ໂອ້ຍ ບໍ່ໄດ້
ກອດເບິ່ງ ໂອ້ ກໍເຊື່ອນະ.
ໂອ້ ຜ້າແພກໍໄດ້.
ເອົາແໜ້ນໆ ກົດແໜ້ນ.
ຜົມກໍເຮຍຢູ່ ຜົມກໍໄດ້.
ເອົາເສື້ອມາ. ມານີ້.
ໄວໆນະແມ່ ຜູ້ເອົາເສື້ອນະ.
ໂອ້
ເບິ່ງ ເບິ່ງ.
ອໍ ໂອເຄ. ອັນນີ້ຂາ
ສະບາຍດີທຸກຄົນ <coughs> ມາສົ່ງຮອດເຮືອນຮຽບຮ້ອຍ. ແຕ່ອີບະແຕ່ອີຕົນເນາະ ທໍລະມານໄດ້ເປັນພະຍາດແບບນີ້. ຈັ່ງໃດກໍຂໍໃຫ້ປ້າເພິ່ນເຊົາໄວໆເນາະ ພາວະນາໃຫ້ປ້າເຊົາໄວໆ. ໄປກໍບໍ່ໄດ້ເສຍເງິນເດ້ ເຂົ້າໂຮງໝໍກີ້ນີ້ ບໍ່ໄດ້ເສຍເງິນຈັກກີບດອກທຸກຄົນ ເພາະວ່າລາວເປັນຄົນໄທເດ້ ລາວມີບັດໄທເດ້ ບັດປະຊາຊົນໄທ ບໍ່ໄດ້ເສຍເງິນ. ເອົາ ປະມານນີ້ເດີທຸກຄົນເດີ FC ເດີ ຝາກເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້ລາວແດ່ເດີພີ່ນ້ອງເດີ.
<coughs> ໃຫ້ເຊົາໄວໆເນາະ ບໍ່ໃຫ້ທໍລະມານ. ສຸດທ້າຍຕູ້ສິດກໍຂໍອວຍພອນໃຫ້ FC ທຸກຄົນທຸກທ່ານຢູ່ດີມີແຮງເດີ ສຸຂະພາບແຂງແຮງ ປາສະຈາກໂລກໄພໄຂ້ເຈັບ ບຸນຮັກສາ ເທວະດາຄຸ້ມຄອງ ບຸນກຸສົນທີ່ຕູ້ສິດໄດ້ເຮັດ ທຸກຄົນໄດ້ເບິ່ງ ກໍຂໍໃຫ້ໄດ້ນຳກັນເດີພີ່ນ້ອງເດີເນາະ. ເດີນທາງໄປໃສມາໃສກໍຂໍໃຫ້ຕະຫຼອດປອດໄພ ຄ້າຂາຍ ທຳມາຫາກິນກໍຂໍໃຫ້ລ່ຳລວຍ ກໍປະມານນີ້ເນາະທຸກຄົນເນາະ. ສາທຸ ສະບາຍດີເດີທຸກຄົນ ສະບາຍດີ.